ขอบคุณป๊อปอีกาพี่พร
<laughs> เดี๋ยว
จากพี่พรนะคะ
เดี๋ยวนะคะ เราจะต้องตั้งหลักก่อนแบบเป็นการเป็นงานหน่อย เออ นะคะ สวัสดีนะคะ มาบีด <laughs> ดีใจแฮงพี่น้อง พี่น้องคะ มามื้อแรกอะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องอ้อนอัจฉราชาแนล แล้วก็ FC น้อง น้องอะไร น้องมิลิน น้องมิลินชื่อเขาโรงเรียนชื่อหยัง ชื่อเด็กหญิงอะไรนะ
นิตามน ดีจุกค่ะ
นิตามน ดีจุก สึกไปหน้า <laughs> เอาค่ะ มื้อนี้ค่ะ พี่อ้อนกับน้องมิลินเนาะค่ะ จะมาขอบคุณน้องสาวเนาะค่ะ น้องสาวส่งป๊อปอิทมาให้น้องสาวทางชัยภูมิ ก็คือว่ามื้อนั้นพากันเล่นกัน เล่นบัดนี้ มิลินว่าไงก่อ อยากได้ป๊อปอิท อยากได้ป๊อปอิท มิลินว่าไงก่อมัน มีแต่เล่นอยู่ในโทรศัพท์หลายอ่ะ เล่นป๊อปอิทในโทรศัพท์ ว่าซั่น พี่พรใช่ไหม เออ พี่ครีม <laughs> พี่ครีมจากชัยภูมิ <laughs> ใช่ค่ะ ป๊อปอิท พี่ครีมจากชัยภูมินะคะ นี่นะคะ เขียนปีหน่อยมานำ เลิฟหมอลำนำวิหคนะคะ
แฟนคลับน้องมิลิน
ให้น้องมิลิน นี่นะคะ กี่อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกอันนึง อีกอันนึงแบ่งให้เอื้อยหยังเกาะ
เอื้อยกุ๊กกิ๊ก
เอื้อยกุ๊กกิ๊ก
นี่นะคะ
เออ อีกอันนึงแบ่งให้เอื้อยกุ๊กกิ๊ก ป๊อปอิทมาแล้ว ขอบคุณหน่อย ขอบคุณพี่ครีมหน่อย ขอบคุณพี่ครีม
ขอบคุณพี่ครีมค่ะ
ขอบคุณพี่ครีมค่ะ ขอบคุณพี่ครีมหลายๆ ค่ะ ลำให้พี่ครีมฟังหน่อย โอ้โหย <laughs> นี่นะคะ ได้รับแล้ว เขาถามมาเป็นอาทิตย์ว่ามาไป มาไป
บอกพี่ครีมให้พี่ครีมรวยๆ
บอกพี่ครีม
นะคะ
บอกพี่ครีมด้วย ขอให้พี่ครีมรวยๆ นะคะ
ขอพี่ครีม ขอพี่ครีมรวยๆ นะคะ
เออ
ที่ส่งป๊อปอิทมาอีหละ ไปแล้ว อ้าว นี่นะคะ ได้แล้ว ได้รับแล้วเด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ นี่ค่ะ
มาเอาก่อนลูก
ก่อ มันเป็นหยังก่อ
แค่ของเล่นเปล่า
<laughs> แต่คืออยากได้คักทัศน์เด้ โอ้ เล่นจริงอะไรจริงนะคะเนี่ย เล่นจริงคักเด้อเนี่ย โอ้ กดเรื่องสันเตีย เป็นสันอ่ะ มี
นี่ตรงนี้นะ
เออ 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 นี่ แค่เนี้ยเหรอ โอ้โห แต่มันก็น่ารักนะ พี่ครีมส่งมาให้
น่ารัก
เออ อีกอันนึง อีกแบ่งเพื่อนด้วย เขาแบ่งเพื่อนแล้ว เออ เอ้า ได้ป๊อปอิทแล้วสิเรียนได้สอบไปที่เท่าไหร่ฮะ
56
โอ้ย สอบไปที่ 56 ได้ pop it แล้วสิสอบไปที่56 เอาบ่เป็นตาซื้อให้ตัวนี้ซั่น โอ้ย
อาคารนึง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ไฟยัง
สวัสดีค่ะ
เออ
สวัสดี